สวัสดีค่ะ ช่างบัวจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวงานซ่อมบอดี้ MSI นะคะ ยอดฮิตมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ MSI ค่ะ ของรุ่นลูกค้าก็จะเป็นนี่ค่ะ ตัวนี้เลย GP62 นะคะ เป็นรุ่นเกมมิ่งเนาะ ตัวนี้ก็คือส่วนของบอดี้ของลูกค้าค่ะ ค่อนข้างที่จะเสียหาย เรียกว่าเสียหายค่อนข้างหนักเลยก็คือตัวฐานเดิมคือไม่มีเลย ก็คือทางร้านต้องเสริมฐานให้ใหม่นะคะ แล้วก็ทำการใช้กาวอีพ็อกซี่นะคะ เสริมฐานให้เนาะ ค่ะ ก็ตอนนี้สามารถกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะคะ นี่ ค่ะ ก็คือซ่อมผ่านแล้วเนาะ นี่ก็คือจะเรียบร้อยเลยค่ะ สวยงามเลยนะคะ ตรงฐานเราก็คือเสริมตัวกาวแน่นใหม่เหมือนทำฐานใหม่ให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับบอดี้แตก เกิดได้รับความเสียหายนะคะ ตรงบานพับนะคะ แนะนำให้คุณลูกค้ารีบนำมาให้ทางร้านตรวจสอบนะคะ แล้วก็เข้ากระบวนการซ่อมนะคะ เพื่อให้ไม่เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะคะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ผ่านทางเพจ Facebook หรือ LINE @Official ของทางร้านนะคะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ไหมทำอะไร